มาถึงปากน้ำมาถึงสมุทรปราการของดีของอร่อยที่เราควรจะแวะทานมีอะไรบ้างคะ
ขนมจากนี่ลิ้มดำรงเป็นของคู่คู่สมุทรปราการอยู่แล้วเป็นร้านนั่งแลบเดินเลยอยู่ตลาดเลยตรงตลาดปากน้ำนี่เลยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะมะม่วง
ปลาสลิดอ่าลูกจากบางบ่อนะคะ
ปลาสลิด
อ่า
บางบ่อต้องเป็นปลาสลิดบางบ่อเท่านั้นนะ
แน่นอนโอ้โหหนูกินมาตั้งแต่เกิดเลยบางบ่อเนี่ยยังไงก็ต้องบางบ่อเพราะที่บ้านชอบทานปลาสลิด
ใช่ไหมคะ อ่า
อ่ารู้เนี่ยเอาตัดหัวมาให้พี่ด้วย
เหรอคะอ๋อ แล้วก็มีอันนี้ มะม่วง
มะม่วง
ค่ะ
คือพี่เป็นคนที่ชอบทานมะม่วงมากอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าวันนี้ต้องขอโทษมันอาจจะหน้าฝน
อืมเอาอมเปรี้ยวไปนิด
เมื่อกี้ที่บอกว่ามะม่วงมะม่วงของสมุทรปราการเนี่ยนะคะโดยเฉพาะที่บางเสาธงเนี่ยหรือบางกระเจ้าก็ตามเนื้อมันจะคนละอย่างกันแต่หวาน
อืม
หวานมาก ที่พี่พูดเมื่อกี้
พี่พี่พี่เรียกว่าหวานอะไรนะคะหวานเข้าคออะไรนะคะ
หวานแสบอกหนึ่งชั่วโมงกินไปแล้วเนี่ยยังไม่หายในคอยังหวานเคลือบอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะทานน้ำให้ทำไมยังหวานหวานจริงๆตอนนั้นต้องเป็นหน้าเมษามีนาเมษานะอยู่ไอ้ได้ทานอร่อยไปกี้
อ๋อโอเคเดี๋ยวต้องกลับมาตอนเมษาอีกทีกลับมาค่ะ
กับเมษาเพราะนี้ฝนอาจจะตกนะคะเพราะว่ามันมันวันนี้เนี่ยที่บอกเนี่ยเมื่อกี้บอกไว้แล้ววันหวานแต่มันยังหวานไม่เสียบอกน้องมัน
อ่ามัน
ไม่
หวานเจือนๆมันต้องเสียบแล้วมันหวานแทรกไปในทุกอนู
ยังไม่เสียบอกอืม โอ
โอ้ยอยากจะชิม
อยู่ตรง้เนี้ย
ยเดี๋ยวหนูปีหน้าหนู
อ่ะ
ไม่รู้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาไปให้เลยนะคะเนี่ยจริงๆอันนี้
ต้องมาชิมอ่ะอ่า
ขอโทษนะคะสองคนที่ตกลงกันนะยังไงเพลงจบแล้วเพราะนอกนั้นก็ลืม
ขอโทษวันนี้ไม่ อ๋อเหรอคะ
อันนี้ก็มั่วเป็น
พี่ยังลืมเลยนะ
มั่วตลอด
เดี๋ยวก็จะพากันลืมหมดเลย
เออ อืม ใช่
อันนี้เรื่องของกินได้รู้แล้วนะแล้วของดี
ที่เที่ยวอ่ะ
ของดีเมืองปากน้ำ
เอาล่ะอันนี้ก็ต้องว่าสมุทรปราการเป็นเมืองหน้าด่านถูกไหมสมุทรปราการฉะนั้นเรามีประวัติศาสตร์มากมายที่เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการนี้แน่นอนเป็นเมืองหน้าด่านฉะนั้นรอสองร้อยสิบสองเหตุการณ์เกิดที่นี่
อืม
ปากอ่าวที่นั่นอยู่นั่นเนี่ยน้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะนะคะถูกไหมนั่นคือ
อืมดีจังเลยค่ะเด็กรุ่นใหม่จะได้ทราบ
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้เราก็มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะโดยเด็กของเราเองคือต้องการให้ เด็กตั้งแต่ในในประถมจนถึงมัธยมเข้าไปนะคะไปรู้เรื่องประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของตัวเองว่ามีอะไร
ค่ะ อืม
นะคะเพราะเราไม่มีวิชานี้เรียนอยู่แล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มจากโรงเรียนค่ะห้าโรงเรียนเรามีอยู่ทั้งหมด
อืม
สี่ร้อยสิบแปด โรงเรียน
อืม
ในจังหวัดสมุทรปราการแต่เราเริ่มจากห้าโรงเรียนนี้ก่อนนะคะก็
Kick off
kick off ไปนะคะไปดูในสถานที่เหล่านี้ประวัติศาสตร์เด็กได้เรียนรู้แล้วก็ไปกับผู้ปกครองนะคะ
อืม เป็นทัศนศึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะอ่า
ใช่ค่ะค่ะ เป็น field trip
ดี
เรียนนอกห้องเรียนเหมือนตอนที่น้องเพลงเด็กๆเรียนโรงเรียน
อืม
อาร์ เอส ก็ไปจิตรลดาใช่ไหมลูก
อืมอืม
นี่เป็นรุ่นพี่ของ ลูกๆที่ทันแตะแตะ
อ๋อ
พี่หวังว่าจะเป็นไอดอลให้น้องๆรุ่นน้อง
งั้นก็เดี๋ยวเราจะได้ไปดูตรงนั้นนะคะ
ไปพาไปเที่ยวหอเขาเรียกว่า หอชมเมืองดีกว่าแล้วพูดสั้นๆนะคะ
อ่า
หอชมเมืองค่ะ
ก็เป็นเป็น เราจะเห็นจากทั่วทุกมุมเมืองเลยแล้วเดี๋ยวพี่จะพาขึ้นไปดูชั้นบนด้วย
อุ้ย
เวลาตอนเย็นนี่สวยอยู่จะเห็นปากอ่าวทั่วรอบเลยอ่ะเหมือนภาพวาดพี่ไปยืนบนนั้นมีความสุขมากสี่
ที่บอกว่า
พี่เย็น
โมง
สามร้อยหกสิบองศาไปเลยดี
แล้วงั้นเราไปกันเลยดีกว่า
ไปดิรอ
กว่า
เอามาเลยค่ะพี่นำหนูเลยหนูตาม
ช้าทำไมอ่ะ
ส่วนที่นี่นะคะก็เป็นหอชมเมืองของเรา ซึ่งก็เป็นต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ที่นี่เคยเป็นเรือนจำมาก่อน หกสิบ ปี
อ๋อ
และณวันนี้เราก็ได้เปลี่ยนที่นี่ให้เป็นหอชมเมือง แล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของจังหวัดสมุทรปราการเรานะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง
ว้าว
จริงๆแล้วเราจะแบ่งออกเป็น หก โซนด้วยกันใน museum นี้นะคะอันนี้จะเป็นโซนแรกของเราเลยซึ่ง
ค่ะ โซนแรก
จะนำพาเรามาอยู่ในจุดที่ว่าขึ้นเรือสมุทรปราการกันสองฝั่งเจ้าพระยาของเราเชิญเลยค่ะ
โอ้ยเก๋อะเก๋อะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือนำเที่ยวเมืองสมุทรปราการของเรานะครับผมวันนี้นี่ก็จะพาทุกท่านไปรับชมนะครับผมบรรยากาศการนั่งเรือของเมืองสมุทรปราการนะครับผมส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญรับชมทางด้านหน้าได้เลยครับ
bye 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 ญาติก่อนค่ะ bye bye ญาติญาติมาส่ง
ไม่ขึ้นมาด้วยเหรอ น่าจะขึ้นมาด้วย
มาเลยจ้า เรือนำเที่ยวกำลังจะออกแล้วท่านใดมีตั๋วโดยสารรีบก้าวขึ้นมา
โอ้ยเก๋ไก่สไลเดอร์
เจ๋ง
โอ้ปากอ่าว
เป็นแสน
เราโดนสงครามอยู่
อ๋อ
เฮ้ยเรือสำเภามาได้ยังไงเนี่ยจะชนอยู่แล้วลูกพี่ขับลงแล้ว
ลองน้ำลึก
อยู่ที่พระประแดงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูเป็นจุดที่สอง
โอเคบาย
ก็คือพระประแดงคือคลองบางปะกดอืม
นี่ถ้าเด็กๆต้องชอบและได้ประโยชน์ด้วยนะ
Wi-Fi อัจฉริยะจาก เอ ไอ เอส Fiber สุดล้ำด้วย เอ ไอ ช่วยจำแนกและจัดลำดับการใช้งานจะกี่สิบ meeting ก็ไม่สะดุด เพราะเรารู้ว่างาน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นยุคที่สมัยก่อนเราย้อนนั่งเรือไปย้อนมาดูว่าสมัยก่อนเนี่ยของเราเนี่ยยังก่อนที่จะมาเป็นเมืองปากน้ำเนี่ยนะคะเราคือที่นี่คือเป็นที่คลองลัดหลวงนะคะเป็นคลังสินค้าที่ชาวต่างชาติเข้ามาในสมัยของพระเจ้าสงครามเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดก็คือเป็นคลังสินค้าที่นี่เนี่ยที่เราเห็นนี่คือคลังสินค้าก็มีการค้าขายจากหลายประเทศเข้ามา
เป็นท่าเรือที่ใหญ่ อืม
เป็นยุคที่เฟื่องฟูของเรามากเนาะ
นี่หนูอายุห้าสิบสี่แล้วนี่เพิ่งรู้ครั้งแรกเลยนะคะว่าว่าว่าแบบว่า
มีฮอลัน
ชาวฮอลันดา
สมัย
ดา
มีอิทธิพล
ก่อนเนี่ย
มาสร้างบ้าน
ขนาดนี้
มีอิทธิพลขนาดนี้แล้วฝั่งนู้นเนี่ยคลองลัดหลวงพระประแดงเนี่ยเรานึกถึงภาพในสมัยก่อนนักประวัติศาสตร์ก็บอกนี่คือเนี่ย จากภาพที่จะลองในสมัยก่อนคืออย่างเนี้ย
อืม
คือคลองลัดหลวงพระประแดงที่จะเป็นเมืองปากน้ำในต่อมาก็เปลี่ยนเป็นเมืองปากน้ำใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะอ่ะ
อืมเขาถึงเรียกปากน้ำอ่า อ่ะไปต่อ
จุดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นยุคที่เฟื่องฟูมากเลยนะคะเนี่ยจะเห็นว่ามีเนี่ย
อันนี้ดำสปอนเหรอ
อ๋อนี่ไงเรืออาหรับเรือญี่ปุ่นเรือสเปน
เรือสเปนเรือโปรตุเกสเรือจีนเรืออังกฤษ
อ๋
ค่ะ
โปรตุเกสจีนไม่
อ
เนี่ยที่เข้ามาค้าขายกับเราฮะเรืออะไรฮะ
เหมือนกันอ่า ค่ะ อาหรับอ่าอาหรับญี่ปุ่นสเปน
อาหรับเห็นไหมคะมีทุกชาติหมดเลย
เขาจะต้องรู้เลยนะว่าลำไหนมาก็เอ้ยอันนี้
โปรตุเกส จีนอังกฤษอินเดีย
เราชอบอังกฤษสวยสุดเลย
อินเดียอังกฤษ
ดูให้ทายว่าเรือ การค้าที่ไหนที่เข้ามา มามามากที่สุดเออ
มากที่สุดเหรอคะ
หรือว่าโปรตุเกส
น่าจะเป็นอินเดียไหมคะ
อินเดียเหรอคะ
ไม่ใช่
อ่ะ
จีนไหม
เหรอคะ
จีนเหรอหรือว่าไง
หนูเดาว่าโปรตุเกส
อ่ะถูกโปรตุเกส
โปรตุเกส
นะ
เปล่าหรอกเพราะว่าเขาอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าต่อกิจเหมือนพี่เลยพี่ก็อินเดีย
เพราะหนูเห็นว่ามันจีนมันน่าจะ
เออเดาเอาเพราะเห็น
น้องเพลงก็จีน มีพี่แนกปู่
ไม่หรอกเพราะว่าเดาเอาเพราะว่าสมัยอยุธยานะเขามาขายก็เท้าทองกีมาไงกับพวกโปรตุเกสลูกครึ่งญี่ปุ่น
โอ้ อ๋อเห็นไหมเนี่ย
เท้าทองกีมาก็เป็นลูกครึ่ง
โอ้ที่จบประวัติศาสตร์มาเนี่ยเอกประวัติศาสตร์ค่ะตอนเด็กๆ
เปล่าค่ะหนูเพิ่งไปเที่ยวอยุธยาก็เที่ยวไปดูอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ
นี่ค่ะ
อ๋อ
ยุครุ่งเรืองของเขาเราเลยเป็น
ยุครุ่งเรืองของเขา
เงินนิวอัมสเตอร์ดัม
เมืองอะไรนะท่า
เมืองรองเมือง
เมืองท่าเมือง
ใช่เมืองท่า
รอง
รองเมืองรองเมือง
เราเป็นเมืองเมือง
นั่นเมืองหลัก
รอง
ท่า
เมืองรองแต่เป็นเมืองท่าใหญ่เลย
ค่ะ ใช่ในสมัยก่อนเนี่ยของเข้าของที่ไหมมาขายไหมผ้าไหมเอ่ยผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสดีๆนะอาลาดิน
ผ้าไหม อืม ตะเกียงอลาดินจินนี่
ตะเกียงพิเศษ
อาหรับ
เนี่ยเห็นไหม
ว้า
สมัยก่อนนะเนี่ยค่ะเห็นไหมเนี่ยก็จะมีจำลองนะคะต่างๆมากมาย
อุ้ยถอนแรก
อันนี้อันนี้คือ
อะไร
ญาติพี่น้อง
ของ
เอาของ
ของอะไรลูก
ของหนูก็กำลังโกรอันหนึ่งนะเนี่ย
อันนี้คือสิ่งที่ที่ต่างชาติอยากได้จากไทยเรา
เขาให้จับหรือเปล่า
อันนี้คือของที่ต่างชาติอยากได้
อืม
ไม่
จาก
ไฟเบอร์
หนูอยากรู้ว่า
ไทยเราที่เขาหา
ไม่
มันต่อกับ
ยาก
อาหา
ในเมืองของ
ตรงนี้หนูได้หรือเปล่า
ยาก
เขา
อ่ะ
นี่ไง
อ่านี่ของที่หายากในเมืองของเขานะอา
เขาก็เลยมามามาซื้อมา
เอออา
trade กับเมืองไทยเราค่ะซึ่งก็จะมีแบบว่าพวกพวก
หยิบนอเหมือนกันเลย
อะไรนะกวาง
กวางลูกมีงาช้างเขากวางนอแรดนะคะแล้วก็
นอแรด แล้วก็พวก spice พวก herb and spice อย่างเงี้ยเรา
อ่าพวก
เครื่อง
ก็ส่ง
เครื่อง
เทศ
เครื่องเทศต่างๆเหมือนกันใช่ค่ะ
เทศต่างๆเนี่ยไม้กฤษณาไม้ฝาง
กวางกวางไม่เหมาะกวางไม่เหมาะ
อย่างเงี้ย อย่าเป็นเรนเดียร์เป็นกวางเหมาะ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 หรืออย่างนี้เหมาะสุดเนี่ย
แต่หนูว่าเมื่อกี้ของหนูอ่ะมันใช่ค่ะหนูเนี่ย
เนี่ยเหมาะเหรอไหนคะ
ถ้าเกิดว่าหมิวเป็นแรดพี่อย่างนี้ก็ได้
อ่ะทุกคนค่ะ The Queen ตัวแม่ขอแชร์หน่อยค่ะ
ดูคิง
หนึ่งสองสาม
นี่เป็นเวของชาวประมงทั้งหลาย
ชอบตาช่าง
ประมงทั้งหลายเป็นเศรษฐกิจขับเคลื่อนอ่า
อ่าฮะ ถูกอันนี้วิถีชีวิตของคนสมุทรปราการนะฮะ
อ๋อ อันนี้ชาวจีนอ๋อชาวจีนเข้ามา
มีชาวจีน ค่ะ
อ่าฮะ
จีนนะ
อ๋อชาวจีนเข้ามาแล้วก็มียาจีน
อ่ะ กินบ้าหมี่ไหมบ้าหมี่บ้าหมี่ไหมบ้าหมี่นะสั่งมา
อ๋อ
บ้าหมี่นะอ่า
มีบะหมี่เกี๊ยว
โอ้ยติกมาเหมาะค่ะเตะเตะติกว่าเหมาะเลยฮะ
รู้ว่าเราจะซน กำลังจะแบบว่า
จีนไปแล้วก็จะมาเป็นพวก น้องเพลงค่ะอันนี้เป็นศาล
นี่ศาลหลักเมือง
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจะมีอยู่สองแห่งอยู่ที่ เทศบาลนครนะคะแล้วอีกที่หนึ่งอยู่ที่ฝั่งพระประแดง
อ๋อ
จะมีจะมีองค์องค์ที่นับถืออยู่สององค์ท่านไม่เหมือนกันค่ะที่อยู่นะคะ
ค่ะ เสี่ยงเซียมซี
มีองค์จีนค่ะ มีองค์จีนนะคะแต่มีสองแห่งนะคะมีสองแห่งศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงแล้วก็
หมาก
เทศบาลนครค่ะนะฮะวิถีชีวิตของมอญก่อนนะเพลงพาไปดูมอญนะคะมอญจะเห็นว่ามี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 ชาวมอญมาอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนอกเหนือจากจีนมอญขวางเนื่องด้วยนิยมปลูกบ้านเรือนอยู่ริมน้ำเข้ามารกรากในสยามแม่น้ำคือทุกสายที่ชาวมอญตั้งแต่นั้นก็เขาจะปลูกบ้านเขาหันขวางเนื่องจากว่าเมืองของเขาเมืองมอญมันหันไปในทางทิศแล้วเขาจะหันหน้าไปทางเมืองของเขา
อ๋อ
อ๋อ
อ่าก็เลยเรียกว่ามอญขวางคือ ขวางทางน้ำ
อ๋อเพราะมันเพราะมันนี่ไงทางใต้ใช่ไหมปากน้ำแล้วแล้วติดพม่าทางนี้อะ
ถูก
ถ้าเราอะเยอะถ้าเราอะเยอะถ้าเราอะเยอะ
มอญขวางท่าเยอะเหรอคะ
ด้วยอ่ะ
เหรอมอญขวาง
มีเอียงให้ไง
จริงๆแล้วอย่างที่เราทราบเรามีป้อมปราการตลอดทั้งสายน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในวันนั้นที่ที่เกิดเหตุการณ์รสองร้อยสิบสองซึ่งเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก
อ่า
ในวันนั้นเราสูญเสียทหารแปดนายด้วยกัน
อืม
ในวันนั้นจากการที่เราขึ้นไปเจรจาบนเรือแล้วว่าอย่าเอาเรือรบของเขาเข้ามา
อืม
แต่ด้วยการที่เราต้องปกป้องแผ่นดินของเราทหารของเราก็เลยยิงกระสุนไปขู่ฝั่งเขาฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยก็เลยเรียกร้องค่าเสียหายมากับเรา
ถือเป็นหาเหตุอ้าง
หาเหตุอ้างนั่นแหละค่ะว่าคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำดังนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายมาที่สามร้อยไปสามล้านฟรังด้วยกัน
อืม อืม
แล้วสมัยก่อนอ่ะ
ซึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะแต่ว่าเรามีทรัพย์สินส่วนพระองค์
หรอ
ซึ่งมันก็เลยเป็นที่มาของถุงแดงเพราะอันนี้คือเงิน
ที่รัชกาล
ของพระคลังของของของเป็นเงินส่วนส่วนตัวของรัชกาลที่สาม
รัชกาลที่สาม รัชกาลที่สาม ใช่
โดยที่เรามีเวลาเพียงแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงในการที่เราต้องเอาเงินไปให้เขา
เนี่ยแหละ
อ่า
นะคะอันนี้ก็เลยเป็นเป็นเรื่องของการที่เราต้องขนเงินไปให้เขาภายใน
แล้วสมัย
สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็ถนนตรงนั้นน่ะคือเป็นรอยของล้อรถที่เป็น
จริงๆก็ในเขตของเรา
ฝึกฝึก
หลาย ๆตันน่ะที่เป็นเหรียญเหล่านี้ที่ต้องออกไปให้กับเขา
สึก เหรียญหนักอ่ะหนักแค่ไหนดีกว่าจะไปเนี่ยนะ
เงินทองทั้งหลายที่มี
น้ำตาไหลเลยเพื่อจะป่กป้องรักษาประเทศเอาไว้ให้เราต้องแบบต้องขอบคุณราชวงศ์ต้องขอบคุณ
ใช ใช่ คือ
ในวันนั้น เราได้สูญเสียพื้นที่ดินฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ซึ่งก็คือตรง
ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงนี่
ใช่ค่ะ
นี่
พวก area ต่างๆ คือ area ที่เราสูญเสียให้กับฝรั่งเศสไป
มีฝั่งขวาด้วย
ในวันนั้นเนี่ยค่ะ ฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง
ซ้าย
เยอะอยู่
ในในวันในรศร้อยสิบสองในวันนั้นที่เราสูญเสียไป
แล้วก็
สะเทือนใจแต่
สะเทือนใจถูกต้อง
เราก็ต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของเรา
เมื่อกี้ที่พี่ไม่ได้พาดูพระพระพระนั่ง
ยาวนานมาก
รัชกาลที่สามเราก็สร้างองค์พระสมุทรเจดีย์พี่ไม่ได้ให้ไปดูเมื่อกี้นี้
เห็นเห็นนะ
อ๋อ
เพื่อให้รู้ว่านี่คือเป็นของผู้จังหวัดเราเพราะว่าทหารฝรั่งเศสมาเห็นครั้งนั้นเห็นอะไรเนี่ยอยู่กลางน้ำเนี่ยซึ่งแบบ
อ๋อตั้งแต่รัชกาลที่สามเหรอ่คะ
ใช ใช่ท่านสร้างรัชกาลที่สามให้มีองค์พระสมุทรเจดีย์นะคะเพราะนั้นเนี่ยเวลาฝรั่งเห็นว่าอะไรที่อยู่ริมน้ำแล้วมันอะไรมันสวยมากคืออะไรฝรั่งแบบเมื่อเวลาแดดทองมาเป็นสีทองอลามเนี่ยนึกออกไหมอะไรเงี้ยนั่นน่ะเป็นที่ต้องตามากนะในประเทศที่ล่ามหาอำนาจนะเราบอกว่าเราบอกล้นเกล้าของทั้งทุกพระองค์เลยแบบมีมีบุญคุณมาจนถึงที่เนี่ยมาโครงเอาไปไปรัชกาลที่เก้าในเอา
รัชกาล ไม่ไหวแล้ว
ไปแล้ว
ถึงก็โดนใช่ไหม
ไปแล้ว
อันนั้นเนี่ยเราก็สำนึกพระมหากรุณาธิคุณเพราะพอหลังจากการสูญเสียเนี่ยท่านก็ทรงโทมนัสมากๆนะคะความเสียหายที่เกิดขึ้นในต่างๆนานาเหมือนกับว่าประเทศเรานี่คือแบบล่มสลายนะแต่พระองค์เนี่ยท่านกลับไปให้ทาง ข้าราชบริพารหรือก็ พระชื่อพระวงศ์พระองค์ออกไปศึกษานอก
ใช่
ต่างประเทศหมดเลย
ได้จะได้เรียนรู้เท่าทัน
และพระองค์ท่านเองก็ไป ไปไปเยือนประเทศอื่นๆในช่วงนั้นมาเพื่อไปสร้างสัมพันธไมตรีเราจะได้อ่านจากเรื่องการปฏิรูปการปกครองถึงได้เปลี่ยนไปทางด้านการเมืองการ
ฮะ
ประพาสยุโร
ปกครอง
ป
การเสียประพาสยุโรปครั้งแรกเพื่อเอาสัมพันธไมตรีนี้เข้ามา สถานีปากน้ำ แล้วก็มีถนนสายแรกของเราอ่ะว่าไป
โอ้เก๋นี่รถไฟรถในเลิศเราทัน
ใช
รถใน่เลิศรถในเลิศ
ชอบอันเนี้ย
พอดีพื้นที่หมดเลยได้คนละแค่ครึ่งคันหมดจริงๆจะทำทั้งคัน
โบราณ
รถรางเหรอพี่จ๋า
ไม่ไม่รถเมล์รถรถเมล์รถเมล์ขาวเราอะค่ะ
รถเมล์ขาว ทันรุ่นในเลิศรุ่นในเลิศ
ถนนถนนก็ถนนสายแรกเกิดที่นี่คือถนนสุขุมวิทเกิดที่นี่ถึงถึงตัด
ตัดจากจากกรุงเทพออกมา
จากกรุงเทพออกมานะคะ
สายแรก
อ๋อเริ่มจาก
สาย
เลย
ที่นี่เหรอคะ
แรก เริ่มจากที่นี่ค่ะในรัชกาลของพระองค์ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
อืม
นะคะ
ค่ะ
โอ้ยมีประวัติศาสตร์มากมายเลยนะที่เนี้ย
วันหลังค่อยแวะมาวันนี้เรามีเวลาเนี่ยใกล้จะ
กระชับนิดนึง
เย็นแล้วพี่ก็เลยจะต้องพาไปดูข้างบนอีกเนาะเป็นจุดจุดชมวิวที่สวยของอ่าวไทยของเรานะ
ค่ะ
วันนี้พวกเราก็อิ่มอกอิ่มใจนะคะ ขึ้นมาอยู่บนยอดสูงสุดเลย
อยากให้น้องเข้ามาอยู่แบบเห็นนะเนี่ยว่าอ่าวไทยรอบเมืองตรงนี้มันมีความสวยงามอย่างไรนะรอบเมืองจากนี้เป็นจุดที่ชมวิวดีที่สุดเลย เห็นรถไฟฟ้า บี ที เอส เห็นองค์พระสมุทรเจดีย์เห็นป้อมผีเสื้อสมุทร
กว่าเราจะขึ้นมาถึงยอดเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไร แล้วพอมาขึ้นมาบนนี้มันยิ่งชื่นฉ่ำหัวใจเนาะทำให้เราเนี่ยถึงถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนกรุงเทพนะ
ค่ะ อืม
แต่เราก็เห็นแล้วก็ชื่นชมแล้วก็รักเมืองสมุทรปราการมากขึ้น
เรารู้จักเมืองสมุทรปราการมากขึ้นด้วย
จริง
ขอบคุณมาก The Queen นะคะ The Queen ที่วันนี้มามาอยู่กับพี่เนี่ยใช้เวลาทั้งวันแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งวันเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยก็ดีใจแล้วกลับมาเที่ยวนะ
ใช่ค่ะ สนุกมาก ค่ะ แน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะพาลูกๆมาใช
พาลูกๆมาเที่ยวด้วยเราด้วย
่
ค่ะหนูต้องขอบคุณพี่มากๆแล้วก็น้องเพลงด้วย
ยินดี ยินดี
ค่ะ
ขอบคุณ
นะคะ
ค่ะ
มาก
ขอบคุณ
เขาก็กลับ
ค่ะ
มากค่ะขอบคุณ
มาเที่ยวค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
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 ค่ะ พี่ก็จะมีของฝากกลับไปด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่ชอบในเรื่องของนะสวยๆงามๆของพวกเรานะคะอันนี้ไม่ได้มีเตรียมกันบอกนะคะบอกนะคะ
ค่ะอันนี้
ไม่ใช่ลอยอังคารใช่ไหมพี่ไม่ใช่ลอยอังคารใช่ไหมพี่
อันนี้ของหมิงค่ะอันนี้ อันนี้ของหมิง
ไม่ใช่ พี่กลัวจะคิดว่าเป็นอย่างนี้ล่ะ
เมื่อกี้พี่
คือ
พูด
ใช่พี่พูดเอง
นั่งกันอยู่
อ๋อพี่พูดดังกันเองเลยนะ
เดี๋ยวคนนั้นก็ลอยอังคารคนนี้ก็มาลอยอังคาร
เออ จริงๆ
มาลอยอังคารกันที่นี่
กำลังจะทำแพ็กเกจจิ้งนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นข้างในค่ะเป็นสิ่งที่เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ของบ้านคลองสวนนะคะกลุ่มบ้านคลองสวน
โอ้ ชอบเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
เป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ
ชอบเลย
ก็ไว้นะคะทำจากเชือกมัดฟางผลิตภัณฑ์
โอ้ยน่า
กระเป๋าเชีย
ของคน
รักมาก
นมาก
ไทยนะคะ
เลยค่ะชอบอย่างนี้อ่ะ
นี่นะแต่งแบบนี้เล่นๆแบบนี้อืม
เนี่ยแค่เนี้ยสบายเลยอ่ะ
ได้เลยอ่ะมีให้พี่ท็อปด้วยนะ
ตาร้อนตาร้อน
พี่ท็อปด้วยค่ะพี่ท็อปอันนี้นะคะของพี่ท็อปนี่พี่ท็อปใช่ไหมคะ
ให้พี่ รับมาให้พี่เขามอบให้
พี่
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ท็อป
ค่ะ
มากค่ะ
ขอบคุณค่ะก็มาอันนี้ค่ะของพี่ปิ่นค่ะ
โอ้ยของโปรดเลยค่ะ
น่ารัก
ค่ะโอ
ขอบพระคุณค่
มาก
เคค่ะปิ่นจ๋า
ะ
thank you
ค่ะ
ชอบ
ขอบคุณค่ะน้องค่ะแล้วก็มาฝากให้พี่แหม่มของเราด้วย
ค่ะ
อุ้ยได้ค่ะ
ที่ไม่ได้มาวันนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวหนูหิ้ว
เดี๋ยวหนูรับแทน
พี่ฝากให้พี่แหม่มนะคะแล้วพี่แหม่มนะคะ
ไปให้
ค่ะรับ
นะคะ
ค่ะ
แทนค่ะ
โอเค thank you มากน้องนะ
เดี๋ยวหนูแอบไปดูสีว่าหนูชอบสีไหนนะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วหนูก็แลกกันเองใช่ไหมว่าได้
ขโมยเพื่อน เปล่ารู้เลือก
อู้
นี
สีแดงสวยมากเลยอะ
่
โอ้งดงาม
ค่ะขอบคุณ
น่ารัก
จริงๆนะ
มากนะคะ
สีถูกใจแบบ
โอ้ย love เลย
ชื่นชม
ถูกใจ
กระเป๋า
เริ่มแล้วก่อนไม่รู้นะนะนะ
ต้องบอกว่าเบื้องหลังนี่มีอะไรดีๆอยู่ในที่ปากน้ำเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สมุทรปราการนะคะต้องขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ขอเล่นๆ
เลยค่ะ สำหรับอบจสมุทรปราการนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ
ทั้งหมดเลยขอบคุณ
ขอบคุณมาก
น้องๆทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
มากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาอยู่ทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าของพิธีกรนะคะจากมิจี้มิลินแล้วก็อแมสเมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ The Queen ทางช่องอมรินทีวี สามสิบสี่ นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ค่ะวันนี้อยากรู้สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่
สวัสดีค่ะ
บาย
พี่พาหนูไปดู
อืมอืม
อ้าวทุกคนหันมาหน่อยค่ะ
เย้ค่ะค่ะค่ะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
หนึ่งสองสามอุ๊บปุ๊บ
ไอ้หมิวยืดไปเลยเพราะหมิวสูง ชี้
ปุ๊บ
เย
เห็นน้ำด้วย
้